สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
วันนี้หนังโปรแกรมนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ มีเนื้อหาที่ดีครับ ก็แต่ละเรื่องส่วนใหญ่ก็เน้น
อืม
เน้นสาระ ก็แต่ละเรื่องก็ที่ดูมาอย่าง ทุกเรื่องแทบทุกเรื่องเลยแหละครับ ก็ ดูแล้วมีมันทำให้ได้คิด แล้วก็
อืม
เอ่อ เช่น เช่นเรื่อง ฝัน ฝันประเทศไทยเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องหลาย ๆ อย่าง เช่น ความ ความแตกสามัคคีมั่ง ความ เอ่อ แตกคอกันของคนในสังคม ความอะไรหลายอย่าง ปัญหา ปัญหาสังคมหลายอย่าง รวมไปถึงการเมืองด้วยอะไรเงี้ย หรือเรื่องพ่อนี่ก็จะพูดถึงเรื่องในหลวงอะไร ซึ่งก็สอนให้พอเพียง
อ่ะ
แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับพระธุดงค์ก็ บางทีก็พูดถึงเรื่องคนในแถบต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคอีสาน ซึ่ง เอ่อ ทีนี้เราก็คงจะ คนอีสานเขาก็ประสบภัยแล้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วเขา เขาไม่เข้าใจ ซึ่งบังเอิญมีพระธุดงค์เดินผ่านมา พระธุดงค์ผ่านมาแล้วฝนมันตกโดยบังเอิญ แต่ว่าฝนตกแล้วมันฝนตกช่วงสั้นๆ แล้วมันก็แล้งต่อไป ทีนี้ชาวบ้านก็ไปเข้าใจผิดคิดว่า เอ่อ คิดว่าเป็นเพราะพระธุดงค์ผ่านมาก็เลยทำให้ฝนตก แต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจ เขาก็รู้ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นอย่างที่เขาคิด เขาก็ต้องช่วยตัวเองต่อไปใน ในเรื่องของเกี่ยวกับภัยแล้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีมีชอบเรื่องที่ชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องฝันประเทศไทย
อืม
แล้วก็เรื่องพ่อ
ครับ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องฝันประเทศไทยมัน อ่า ต้องขอพูดนิดนึงว่ามันมีเพลงท้าย ท้ายเรื่อง
ฮะ
แต่ชื่อเพลงรักข้ามขอบฟ้า ซึ่งเป็นเพลงเก่าสมัยผมเด็กๆนะฮะ เอ่อ ซึ่งมันจะเข้ากับเนื้อ เข้ากับเนื้อเรื่องได้ดีอะ
อืม ครับ
ครับ ก็เรื่องพ่อนี่ก็สอนเรื่องของคนเราพอเพียง อ่า ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
สวัสดีมีโปรแกรมรอบเช้าไหม จะได้ดูว่าดูเรื่องไหนไปแล้วบ้าง
มีมีไหมครับพี่
เพราะว่าเพราะว่ามารอบบ่ายสามแล้วก็ ไม่ไม่ได้เจออะไรที่ <laughs> ขนาดนั้นเท่าไหร่เนาะวันเนี้ย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวไปอีกแล้วรอบทุ่มหนึ่งไม่ได้อยู่
โพยอันยิ่งใหญ่
อ่าไม่รู้จะมีอะไรให้เก็บบ้างใช่ไหม อ๋อถ้ารอบเช้ามีบุญเริ่ม บุญเริ่มบุญเริ่มก็น่าจะเข้ารอบละมั้งตอนนี้ก็ไปเดินสายกวาดรางวัลที่เมืองนอกเมืองนาอยู่เออกระเรอ
อืม โอ้ ขนาดนั้นเลย
เออเออเป็นแบบน่าสนใจทีเดียว ก็ มีผมไม่ใช่คอมมิวนิสต์ก็ดูไปแล้ว ผู้หญิงคนนี้สวยที่สุดก็ดูไปแล้ว คือสามเรื่องนี้เป็นสามเรื่องที่ชอบแล้วก็แบบดูจากที่อื่นมาหมดเลย <laughs> ไม่ได้เพิ่งมาดูครั้งแรกที่นี่แต่ว่าแต่ว่าจะมีเรื่องที่แบบเออตลกดี คือมีอะไรน่าสนใจเราอาจจะไม่ได้ชอบหมด แต่ว่าเออมันน่าสนใจมีมีของณัฐธรอะผักปักใจ <laughs> ที่ที่ที่มันเริ่มเหมือนจะเป็นเป็นหนังแบบ เชิญชวนให้เด็กกินผักอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้เด็กกินผักกันดีแล้วจบด้วยการเป็นหนังเลสเบี้ยนซึ่งแบบ <laughs> ซึ่งแบบเออแปลกดีแบบใครใครมันจะมีใครสักกี่คนที่คิดว่าสองอย่างนี้มันเอามารวมกันแล้วเป็นหนังเรื่องเดียวกันได้อะไรเงี้ยแล้วแล้วที่ตลกอีกอันคือน้องแพทอินเซกเล่นใช่ไหมแล้วแบบเอามาทำผมยาวๆใส่แว่นใส่แว่นแล้วเหมือนยานินพงสุวรรณ <laughs> คือแบบตอนแรกแบบเอ๊ะใครวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมหน้าคุ้น
โอ้ยพาดพิงไปชั้นห้าเลยนะ
ใช่ใช่เออคือเขาอยู่ชั้นห้ากันใช่ไหมวันเนี้ย
เออเออ
เดี๋ยววันหลังค่อยแวะแวะไปแล้วก็มี มีของธนิเป๋าล่า <laughs> คือคือรวมๆก็จะแบบไม่ได้ชอบขนาดนั้น
อืมเปาล่า
เพราะว่าคือเราเราจะ connect ไม่ค่อยติดกับหนังธนิที่แบบกลับไปถ่ายครอบครัวถ่ายที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีสองสี่สองช่วงที่มันจะมันจะประหลาดมากสำหรับเรานะคือคือช่วงที่แบบนั่งรถไปกับพ่อแล้วไปที่แบบภูเขาที่เขาเรียกว่าภูเขาฟูจิของหมู่บ้านอะไรเงี้ยแล้วแบบภูเขาแม่งก็ก็มีเรื่องเล่าแบบมีแก๊งยาเสพติดมีอาถรรพ์ผีป่า อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีซีนที่แบบแม่กลับมาบ้านซึ่งแบบแม่ไปทำอะไรที่ไอซ์แลนด์ก็ไม่รู้แล้วคุณแม่ก็พูดภาษาไอซ์แลนด์กับกล้อง ซึ่งแบบมันมันดูเป็นอะไรที่แบบแปลกมากคือเป็นสิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเห็นนะคือ
อ่าฮะ
คือเพราะว่าภาพครอบครัวนี้ก็คือจะเป็นแบบชาวบ้านแบบชนบทหน่อยๆแต่ว่าคุณแม่ไปพูดภาษาไอซ์แลนด์ ซึ่งเออเออเออมันมันเป็นอะไรที่แบบขัดแย้งกันดี
exotic มาก
แล้วเป็นเป็นภาพที่น่าสนใจ
โอเคขอบคุณครับดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงครับหนังวันนี้
ก็ดีครับเอ่อเดี๋ยวนะขอนึกก่อนพอดีเข้ามาดูทันสี่เรื่องสุดท้ายนะครับแล้วก็เอ่อมีเรื่องเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอนึกก่อนเอ่อเรื่องที่น่าสนใจก็คือเรื่องพืชผักสวนครัวกินได้ครับคือทีทีทีแรกก็อ่านชื่อแล้วก็เฉยๆฮะก็ไม่ได้คิดว่าหนังจะจะจะวิสดารขนาดนี้อะไรเงี้ยฮะพอพอได้ดูแล้วก็เลยว่าโหเอ่อคือคือ
มี อ่าครับผม
คือดูในเว็บแรกแล้วก็ไม่แน่ใจว่าว่าเขาเอ่อคือเขาคิดอะไรตอนทำอะไรเงี้ยฮะแต่รู้สึกว่ามันมันมันมีความจริงใจอยู่ในนั้นแล้วก็
อ่าฮะ
คือคือเป็นหนัง <laughs> หนังที่ชอบมากเรื่องหนึ่ง
นะฮะจริง
ที่ที่ดูตอนนี้รู้สึกเออรู้สึกว่าจริงใจมาก
จริงจริงจริงใจมาก
อ่าแล้วก็ คือ คือจริงๆ จริงๆก็เป็นคนที่ไม่ได้กินผักไม่ไม่ได้ทำพืชผักสวนครัวที่บ้านอะไรเงี้ยฮะก็เลยไม่ค่อย get ไอเดียตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่ามุมมองของตัวเองพยายามจะไม่แบบโรแมนติกกับกับ กับการทำพืชผักสวนครัวแต่ว่า ในฐานะในในในขณะเดียวกันตัวตัวชิ้นงานเองมันก็มีความน่าสนใจของมันอยู่ฮะทั้งการถ่ายการเอ่อการเล่าเรื่องการตัดต่ออะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าแบบเออมันน่าสนใจมากแล้วก็ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ยเออหรือว่าเอ่อ
อืม
วิธีคิดเขาคืออะไรอะไรเงี้ยฮะเออน่าสนใจส่วนเรื่องอื่นๆก็ ก็ไม่ไม่ไม่ ก็เฉยๆครับจริงๆแล้วเอออย่างอย่างพิกุลทองอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
อันนี้พิกุลทองก็เป็นหนังที่เหมือนกับว่าลอยอังคารของของใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยฮะผมก็ไม่ได้เข้าใจมากแต่ว่ามันทำให้นึกถึงหนังตัวเองว่า <laughs> ตอนตอนนั้นคุณตาเสียผมก็ถ่ายหนัง
ฮะ
การไปลอยอังคารของคุณตาอะไรเงี้ยแล้วก็เออทั้งงานศพอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างพิกุลทองเนี่ยผมผม ไม่แน่ใจผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเชื่อมกับตรงนั้นเท่าไหร่
อ่าฮะ
ไม่ไม่ไม่แน่ใจครับว่าทำไมทำไมไม่เชื่อคือก็นึกถึงคุณตาแต่เราก็ไม่ได้อินกับตรงนั้นเท่าไหร่ อืมในขณะที่ เอ่อเรื่องพิจารณาเนี่ย ก็ เป็นของโอมอะฮะจริงๆโอมเป็นเพื่อนผมภานุแสงชูโต
อ๋อ
จริงผมผมดูดูหนังของโอมน้อยอะครับแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ว่าเขาเขาทำอะไรบ้างแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีความคล้ายกับหนังเรื่อง ทัศนอคติมั้งคือเป็นหนังรุ่นแบบนานมากแล้วของเขาอะไร
อ่านานมากแล้วทัศนคติ
ใช่ใช่แล้วรู้สึกว่ามันมันมันเล่าคล้ายๆกันอะไรเงี้ยพวกประเด็นอะไรเงี้ยฮะประเด็นมันไม่ได้เคลื่อนไป ข้างแบบเคลื่อนไปไกลเท่าไหร่ แต่ว่า subject ก็เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยน ก็ไม่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นสิ่งที่ ที่ในบ้านเราเรื่องมันจะวนอยู่แค่นี้อะไรเงี้ยแต่ว่า อืมก็อยากเห็นอะไรที่มันที่มันไปข้างหน้ากว่านั้นในเรื่องของเพศสภาพที่โอมเขาชอบพูดถึงอะไรแบบเนี้ย
ครับ
นะแล้วก็ท่าทีของหนังมันก็มันมันมันก็ค่อนข้างบิวอารมณ์ดี แล้วก็ก็แล้วแต่คนชอบอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่ชอบ เออแล้วก็เรื่องฟ้าใช่ไหมฮะ เรื่องฟ้านี่ เอ่อค่อนข้างสงสัยครับว่า ว่าปัญหาของ น้องฟ้านี่คืออะไร <laughs> คือ คือทำไมมึงต้องโกงล่ะอะไรเงี้ยคืองงก็ดูจบก็งงว่าอ้าวแล้วทำไมชีวิตชิบหายเพราะสรุปแล้วคือเราไม่ต้อง เราเราไม่ควรทำข้อสอบหรือเปล่าหรืออะไรคือตอน <laughs> ตอนนี้ยังงงอยู่ว่าอ๋อคือทำข้อสอบเพื่อให้ได้เกรดดีๆพอไปก็ไปโดนแย่งที่อะไรไปเรียนเอ้ยไม่ใช่ไปทำงานก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ทำงานอะไรเงี้ยผมก็เลย อ้าวน้องโดน ตอนนี้ spoil น้องโดนเอาฟรีเหรออะไรอะไรประมาณนี้ผมก็เลยบอกว่าไม่ไม่เข้าใจ
อะไรอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
เออยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็เลยบอกเออก็ก็ดูหน่อย ครับก็ประมาณนี้
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคดีครับ
ดีครับ
ไงครับ
แล้ววันนี้มาโปรแกรมสุดท้ายของวันอังคารที่ ยี่สิบสาม เรื่องแรกพ่อฉัน ก็มามาไม่ได้ดูแต่แรกฮะ แต่ว่าก็พูดถึงอิทธิบาทสี่
ติดติดใจเลยเหรอ
อิทธิบาทสี่การเดินทางสายกลางอะไรก็ ก็โอเคฮะ ดูเป็นหนังประกวดที่
อืมถูกถูกต้องตามหลักสูตรหนังประกวด
ตามหลักสูตรตามหลักสูตรหนังประกวดก็โอเค เรื่องที่สองพันปีผีแมน ตอนแรกผมก็งงนะว่า จริงๆเขาจะเล่าอะไร
อืม
เอ้ยไม่ผมพูดไม่เก่ง <laughs> เอาไงดี อ่ะพันปี
เอาเอาเรื่องที่ชอบเอาเรื่องที่ชอบ
เอาเรื่องที่ชอบเหรอ
มีไหมหรือว่าวันนี้เฉย
เอาข้ามข้ามพันปีผีแมน ข้ามพิกุลทองมาแล้วกัน เอาพูดพิจารณาพิจารณาก็ผมเคยดูหนังของพี่คนนี้เขาก่อนหน้านี้เรื่องนึงก็เป็นเกี่ยวกับสารคดีเกี่ยวกับตุ๊ดเกย์กระเทยอะไรเงี้ย
ๆอืม
แต่เรื่องนี้ก็ก็โอเคนะผมผมว่าผมเข้าถึงนะ แต่ว่ารู้สึกชอบเรื่องที่แล้วของเขามากกว่าที่เป็นเกี่ยวกับ
ทัศนอคติหรือเปล่า
ใช่ใช่
อืม
เอาที่พี่ดูอย่างเงี้ยใช่ไหมอืมก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันเล่าถึงกว่าส่วนเรื่องนี้ ไอตัวประเด็นหลายๆอย่าง มันมันดูแบบเหมือนกับเป็นการเอามาจากข่าวอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นประวัติที่น้องเคยฆ่าตัวตายแบบเหมือนทำให้มันพีคขึ้นนะแต่ว่ามันมันยังไม่ถึงสำหรับผม
อืม
พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ <laughs> ก็โอเคครับผักผักผักสวนครัวกินได้
กินได้กินได้
เรื่องสุดท้ายเรื่องฟ้า เออ ก็เมื่อกี้ผมก็นั่งงงอยู่นะว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือลืมลืมหมดเลยว่าว่าตอนเริ่มต้นจนถึงกลางเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นบ้างจนกระทั่งมารู้ว่าตอนจบคือเขาต้องการเล่าอย่างนี้ สรุปแล้วก็คือ
อืม
กรรมเก่ากรรมเก่า <laughs> ที่ตัวเองเคยทุจริตอะไรมาสุดท้ายก็เจอทุจริตที่ตัวเอง แต่ว่าหนังมันไม่ได้พีคไม่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดที่จะมาเล่าแบบคือสเกลมันดูใหญ่มากนะ production ก็ดูมหาลัย
เออ
แต่ว่าแปลก
เออโอเค
ๆก็ประมาณนี้
ครับโอเคขอบคุณครับครับ
ครับเออวันนี้ก็เรื่องที่ชอบที่สุดมีสองเรื่องอาจจะเป็นผมไม่ใช่คอมมิวนิสต์ของณรงค์ศรีโสภาพซึ่งเคยดูมาจากงานอื่นแล้วก็เรื่องพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของคมไผ่แข็งแรงครับอย่างผมไม่ใช่คอมอย่างทั้งทั้งสองเรื่องมันจะมีจุดที่เหมือนกันครบมันจะจับชีวิตธรรมดาของคนนะอย่างผมไม่ใช่คอมมิวนิสต์มันก็คือเหมือนตัวละครประวัติชีวิตมันหนักมากแต่ว่าเหมือนกับว่าครึ่งแรกของเรื่องมันจะจับแค่ชีวิตชีวิตประจำวันของเขาคือที่บอกว่าชีวิตเขาหนักมากคือหนึ่งพ่อเขาอาจจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือที่อาจจะแบบตายไปแล้วหรือหายสาบสูญไปเมื่อ
ครับ
ยี่สิบ ปีก่อน แล้วก็แม่เขาก็โดนหาว่าเป็นปอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนหนังจะบอกว่าแทนที่จะไปดราม่ากับจุดนั้นครึ่งเรื่องแรกกับว่าแค่เห็นชีวิตประจำวันของเขาไปเลย แล้วก็ ส่วนพืชผักสวนครัวรั้วกินได้มันก็จะเหมือนกับว่าพูดถึงมันก็จะเจาะชีวิตประจำวันเหมือนกันแต่ว่ามันมันจะมาในอีกโหมดหนึ่งแทนนะฮะมันเหมือนแบบแบบไปสำรวจพืชผักสวนครัวแล้วมันจะมีความจริงใจสูงมากคืออย่างอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ประทับใจไอ้พืชผักสวนครัวนี้มากคือว่ามันจะมีอารมณ์สั่งสอนก็จริงแต่ว่ามันเป็นคือหนังในวันนี้มันจะมีหนังที่แบบสั่งสอน didactic หลายเรื่องมากแต่ว่าเรื่องนี้กลับเป็นเรื่องที่เราเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละถ้ามันมาในโหมดนี้เราจะรับรับมันได้เพราะเรารู้สึกว่ามันจริงใจมากๆเลยอะฮะ
ครับ
ฮะ
โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับ โปรแกรมสุดท้าย
จริงๆได้มาดูโปรแกรมแรกด้วย
อ๋อเหรอ
สองเรื่องแล้วก็ออกไปทำงานแล้วก็กลับมาดูโปรแกรมสุดท้ายก็ปรากฏว่าไอ้ที่รู้สึกตัวเองจะชอบคืออยู่โปรแกรมแรก
อืม
<laughs> โปรแกรมสุดท้ายเลยแบบไร้พอยมากว่าทำไมแต่คืออาชอบอะไรวะคือทันทันดูโปรแกรมแรกสองเรื่องสุดท้ายคือบ้านของคนสร้างบ้านแล้วก็บุญเริ่ม
อืม
เออคือบ้านของคนสร้างบ้านก็เหมือนกันคือเป็นสารคดีที่เออตัวคนทำเคยเล่าให้ฟังว่าไปถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกมันน่าสนใจตั้งแต่ฟังแล้วแต่พอไปดูจริงๆก็น่าสนใจคือมันเป็นเรื่องของตามชื่อบ้านของคนสร้างบ้านคือเรื่องของแบบแรงงานที่เป็นคนสร้างตึกต่างๆในกรุงเทพอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีคล้ายๆแบบแคมป์
อืม
สังกะสีแบ่ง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 กันแต่ความน่าสนใจของมันคือแบบว่าเออในแต่ละแคมป์มันมันจะเป็นพหุเชื้อชาติมากๆเออก็คือจะมีมีคนไทยพม่าขแมร์คนลาวคนกะเหรี่ยงอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกัน
ประดุด ประดุด เอ อี ซี
เออ เอ อี ซี อยู่ในแคมป์คนงานคือ เอ อี ซี หรือ Global Life เนี่ยไม่ต้องไปหาใน Cosmopolitan Area เลยนะครับอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่า <laughs> พื้นที่ที่แบบชนชั้นแรงงานมากๆแล้วมันน่าสนใจคือแต่ว่ามันจะคล้ายกับงานอื่นของไกด์คือบางทีไกด์มันจะลำดับความคิดไม่ค่อยได้ <laughs> คือแบบว่าเรารู้สึกว่าโครงสร้างเรื่องในการลำดับเรื่องว่าจะเล่าอะไรก่อนหลังเนี้ยมันไม่ค่อยมันไม่ถูกทำให้กระชับแล้วพาไปได้แบบเห็นประเด็นง่ายหรือเคลียร์หรือว่าไปสู่อะไรที่กว้างใหญ่อย่างเงี้ยคือมันจะมีอาการแบบว่าเดี๋ยวใหญ่มาเล็กมาเล็กมาใหญ่อะไรเงี้ยมันอาจจะคล้ายๆขัดขาไปบ้างแต่ว่าตัวตัว
อืม
subject อะเราว่ามันมันแข็งแรงที่การที่พาไปเห็นแล้วคือเออมันน่าสนใจจริงว่ามันมันมันมีความหลากหลายมากๆอยู่ในอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะดูไม่เจริญที่สุดชั่วคราวที่สุดอะไรเงี้ยแล้วเอออย่างอย่างหนึ่งอ่าแล้วก็อย่างบุญเริ่มบุญเริ่มลืมเลย <laughs> อะไร
คุณเริ่ม
คือตอนแรกตอนแรกเหมือนก็สนุกคือเหมือนตอนแรกตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะเป็นหนัง surreal
อืม
เพราะว่าตอนแรกมันเป็นเรื่องของคนใช้คนหนึ่งที่ล้างกรงหมาแล้วฉากแรกคนใช้คนหนึ่งล้างกรงหมาเหมือนหมาใหญ่อะหมาใหญ่ๆก็ล้างกรงหมาเสร็จอยู่ดีคุณนายก็เดินมาบอกว่าเออเนี่ยบุญเริ่มเธอเข้าไปนอนในกรงหมาหน่อยสิเออแล้วฉันจะถ่ายรูปไปว่าลูกค้าอยากรู้ว่ากรงมันใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีก็เป็นภาพติดตาอะไรเงี้ยแล้วก็คือจริงๆมันเหมือนเป็นชีวิตอืมยังไงดี ไม่คืออธิบายไม่ถูกว่า อะไรชอบอะไรยังไงแต่ว่ารู้สึกว่ามัน
ชอบมากว่างั้น
มัน คือมันมี craft ที่ดี execution ที่น่าสนใจถึงอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่ใหม่มากหรือนำนำพาไปสู่อะไรที่แปลกใหม่ที่สุดแต่ว่ามันมีความเล็กๆน้อยๆระหว่างทางครับแล้วก็ชอบการแสดงของป้าป้าจิกไก่ไก่ป้าไก่จิกด้วยเธอกลับมาเล่นอีกแล้วในฐานะป้าข้างบ้าน
อืม
<laughs> ที่ผมชอบ ชอบชอบแล้วก็ถ้ามีอีกเรื่องที่อยากพูดถึงคือรอบสุดท้ายเมื่อกี้คือเอ๊ะพิจารณาสารคดีเออ
อ๋อ ภานุแสงชูโต
ใช่คือมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เราจะเจอ คือมันก็โอเคประมาณนึงนะครับแต่ว่ามันจะมีอะไรที่อย่างที่ที่เราติดในสารคดีเรื่องนี้แล้วก็ติดกับสารคดีหลายๆเรื่องด้วยที่ดูมาในมาราธอนก็คือ บางทีเราไปสัมภาษณ์ subject อะไรบางอย่างแล้ว subject คนที่ให้สัมภาษณ์พูดอะไรที่ไม่ค่อยถูกใจเราอะ
อืม
นึกออกไหมคือเหมือนกับแต่คือสิ่งที่ subject คิดอะมันไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่หนังคิด อืมแต่หลายๆครั้งหรือบางทีหรือบางทีแบบว่า subject พูดอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยแต่มันก็เกิดคำถามตัวแล้วว่าเราควรจะ blame subject ไหมหรือเราควรจะ blame คนทำหนัง นึกออกไหมเพราะว่าตัว subject เขาไม่ใช่คนควบคุมเนื้อหาของเขาอะบางทีเรารู้สึกไงนะมันเป็นคนทำหนังที่ก็ถูกเลือกมาอีกทีแล้วว่าเขาจะเลือกเอาภาพช่วงไหนเอาเสียงช่วงไหนเอาข้อความช่วงไหนมาใส่อะไรเงี้ยแล้วก็คือ
อืม
บางทีเรามันเลยเรารู้สึกไม่แน่ใจว่าเราควรจะประเมินหรือว่า จัดการความรู้สึกตัวเองกับ subject บนบนหน้าจอยังไงอะไรเงี้ยอย่างอย่างเรื่องนี้เราว่า มันมีความเข้มข้นในตัว subject นะเด็กเด็กที่เป็น มีพฤติกรรมตุ้งติ้งในโรงเรียนแล้วก็ถึงขั้นฆ่าตัวตายแต่ว่าเธอเธอรอดแล้วก็มีการสัมภาษณ์แบบ after ว่าแต่ละคนกระทบยังไงอย่างเงี้ยหรือว่าหรืออยู่ดีหนังก็แต่มันก็จะมีอยู่ดีช่วงหนึ่ง ยาวมากหนังไปสัมภาษณ์ครูที่เป็น เอ่อคล้ายๆกับ ใช้คำว่าอะไรดี transgender ในโรงเรียนอืม
อืม
transgender ในโรงเรียนซึ่งยาวมากซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
ไอเด็กนั่นเลย
น้องคนแรกตัวแรกเออมันจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้อยู่หรือว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่คือแบบว่าเด็กได้พูดน้อยมากเอาเข้าจริงแล้ว เด็กกลายเป็นภาพที่แบบว่ามีเสียงคนอื่นพูดถึงเยอะมากอะไรเงี้ยแต่คือมันมันก็ยังเป็นงานที่น่าสนใจให้ดูอยู่ได้เรื่อยๆเพราะว่ามันเหมือนมีความแรงบางอย่างแต่ว่าเราก็จะมีความรู้สึกแบบว่าเช่นแบบว่าตัวครูครูที่เป็น transgender เงี้ยครับเขาก็จะมีทัศนคติมุมมองอะไรอย่างที่ค่อนข้างที่จะถึงแม้ว่าเขาจะดูมีความสุขแต่ว่ามันไม่ liberate เลยกับการมัน conservative มากๆอ่ะเขายังมอง เอ่ออย่างเช่นคำที่เขาพูดว่าเพศที่สามกับเพศปกติอย่างเงี้ยเขาก็ยังมองเพศปกติเป็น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  norm สังคมและเพศที่สามก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นเบี่ยงเบนที่แบบว่าควรจะเจียมเนื้อเจียมตัวพอใจอยู่กับ
อ่า อ่ารู้สึกพูดเหมือนตัวเองถูกกดตลอดเวลา
เออคือมันเหมือนเขาพูดด้วยสอบคือกดตลอดเวลาบางทีมันเลยเหมือนกับว่าอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเหมือนกับว่า เขาตัวงานอาจจะอยากให้ อาจอยากให้มันดูสร้างความเข้าใจ กับ แอล จี บี ที transgender คนที่มีเพศสภาวะที่หลากหลายมากไปกว่ารักต่างเพศแต่แต่ว่า ด้วยอะไรบางอย่างทัศนคติจากการเรื่องคำสัมภาษณ์หรืออะไรบางอย่างบางอย่างหลายๆอย่างเนี่ยมันประกอบมันไปไปมาๆมันมันคือแบบว่า มันมันมีความกดตัวเองแล้วก็ความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนแบบว่า เออ รู้สึกดีเถอะที่อย่างน้อยเขา ที่คนทั่วไปเขาไม่ทำอะไรเราไม่รังแกเราเราควรจะพอใจแค่นี้คือรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออมันเลยเหมือนกับแบบว่า
อืม
มันเลยเหมือน จริงๆแล้วมันเป็นสิทธิ์ที่เขาควรจะมีแต่แรกอ่ะเขาไม่ควรจะมารู้สึกขอบคุณอ่ะ
อ่าอ่าเข้าใจ
เอออะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เลย นั่นแหละ <laughs> เออครับ
โอเค ครับขอบคุณครับ